สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ ที่ตำบลน้ำเต้าอำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นาของคุณครูทัศนีนะครับ แปลงนี้ 16 ไร่นะครับ ข้าวกข47นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้าวกันนะครับ ครับนี่นะครับ ข้าวกข47นะครับ ของ อำเภอบางบานนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อายุ 17 วันนะครับ อันนี้ฉีกกิ่งทองไปหนึ่งรอบนะครับ ดูฟาร์มอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ ขึ้นงามเขียวแล้วนะครับ เขียวยังก็ใส่ปุ๋ยแล้วเลย แต่ยังไม่ได้ใส่นะครับ เพิ่งจะฉีกพ่นกิ่งทอง ฮอร์โมนน้ำนาโนเอนไซม์นะครับ ไปหนึ่งรอบแล้วนี่ ดูฟาร์มเขียวนะครับ เขียวงามมากเลยนะครับนี่ ดูนะครับ อย่างงามเลยนะครับ อายุ 17 วันนะครับนี่ อันนี้เปิดใจใช้รอบแรกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เอาตัวแรกภูเขาไฟใบหยกนะครับ เอามาใส่นะครับ แล้วเราก็จะดูกันว่าการเจริญเติบโตของข้าวแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเจริญเติบโตได้ระดับไหนนะครับ ตอนนี้ไม่มีหญ้านะครับ เนี่ยข้าวไม่มีหญ้าเลย ดินเกลี้ยงเลยนะครับ ดูได้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับ 16 ไร่กข47อำเภอบางบานตำบลน้ำเต้านะครับ ของคุณครูทัศนีนะครับ แปลงนี้ นี่ครับ บ้านทรงไทยนี่นะครับ ทรงไทยงามๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานกันนะครับ ว่านาแปลงนี้จะ ทำผลผลิตได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวติดตามกันเป็นช่วงๆไปนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลย เดี๋ยวก่อนจบคลิปนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปดีๆ ต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ